พุทธศักราช 2565 ขอนำพรอันประเสริฐ พรอันประเสริฐนี้เป็นพรที่ ทุกชีวิต ควรได้ควรเป็นควรมี พรที่ว่านี้เป็นพรที่พ่อครู ท่านนำ สืบทอดมาจาก พระพุทธเจ้า ของเรา พรที่ว่านี้ก็คือ จรณะ15วิชา8จรณะ15วิชา8เป็นพรอันประเสริฐที่ทุกชีวิต ควรได้ควรเป็นควรมี ยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆในโลก เพราะนั้น จรณะ15วิชา8ที่มี สังวรศีลสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตา ที่จะทำให้เราเข้าถึงสัจจะความจริงของชีวิต ชีวิตที่จะต้องอาศัย บริโภคนอกบริโภคใน เพื่อที่จะให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดการปฏิบัติที่เป็น สัมมาความถูกต้องถูกตรงถูกถ้วน เมื่อเรามีการปฏิบัติจรณะ15วิชา8มีตากระทบรูปจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส สัมผัสเสียดสี บริการบริโภคนอกบริโภคใน อาหารเครื่องใช้ต่างๆ เราก็สามารถที่จะอ่านอภิธรรมของเราได้ อ่านใจของเราเมื่อสัมผัสแล้ว มันเกิด อาการเกิดเครื่องหมายลิงคะนิมิตนี่แหละ เกิดขึ้น เราก็อ่านรู้ รู้ใจของเรา รู้ใจของเราที่มันเห็น จิตที่ดีจิตที่ไม่ดี จิตที่มันเป็นสุขจิตที่มันเป็นทุกข์ ที่เกิดขึ้นเห็นกายกะลินั่นแหละ เห็นกิเลสของเรา เมื่อไหร่ที่เรามีอาการอ่านจิตของเราเมื่อกระทบสัมผัสแล้วเราอ่านรู้ได้ นั่นก็คือ สัจจะคือความจริง ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อันนั้นถ้าใครสามารถที่จะอ่านรู้อภิธรรม สภาวะของจิตตัวเองได้ของแต่ละคนแต่ละคน ขณะที่ปฏิบัติจรณะ15เนี่ย มันก็จะเป็นทรัพย์ ยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆในโลกใบนี้ ที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ ที่พ่อครูท่านนำมาจาก พระพุทธเจ้าเอานำมาสืบทอดในยุคนี้กาลนี้ในปีใหม่ปีนี้พุทธศักราช 2565 ก็ขอให้ทุกๆคนทุกชีวิต ได้สิ่งนี้เป็นอริยสมบัติติดจิตวิญญาณของแต่ละคนไป